ที่บริเวณด้านหลังสถานีรถไฟโคกกรวด ตำบลโคกกรวด อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนายชนะธรณีทอง นายอำเภอเมืองนครราชสีมา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น นั่งรถไฟขบวนท้องถิ่น 432 จากสถานีรถไฟชุมทาง ถนนจิระ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา มาจอดเทียบชานชาลาสถานีรถไฟโคกกรวด ตำบลโคกกรวด อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เพื่อทำพิธีเปิดกิจกรรม เที่ยวเพลินเดินชมโคกกรวด วันวานประจำปี 2563 โดยมีนายปรีชามิตรสูงเนิน นายกเทศมนตรีตำบลโคกกรวด พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ กาญจนวัฒนา อดีตกำนันตำบลโคกกรวด พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนใน 15 หมู่บ้านของตำบลโคกกรวด และใกล้เคียงรวมถึงนักท่องเที่ยว พร้อมแต่งชุดไทยโบราณ เดินขบวนสักการะศาลเจ้าโคกกรวด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ สำหรับกิจกรรมนี้จังหวัดนครราชสีมามีแนวทางในการจัดการส่งเสริมให้เป็นงานประจำเดือน เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่น สนับสนุนช่องทางตลาดของสินค้าการเกษตร และภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามสืบไป